รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนในรายการสาระพันข่าวทางทีวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกับผมเทพสิทธิ์ครับ
เมจิค่ะพิมพ์อสิพรค่ะ เช่นเคยนะคะนำประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในตอนนี้มาพูดคุยเพื่อสรุปข่าวค่ะ แล้ววันนี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยค่ะ
ไปครับ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต
สิ่งที่คุณไม่คาดคิด มันยังไม่ไปไหน วันนี้ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง ที่ห้างแว่นท็อปเจริญถึง สามสิบ กันยายนนี้
สู่สุนทรียภาพเพื่อการขับขี่กับยนตกรรมนำเข้าใหม่วสุธาอิมพอร์ตนำเข้ารถหรูกับราคาที่โดนใจ กว่า สามสิบ ปีของประสบการณ์มาตรฐานบริการและความไว้วางใจ เชิญชมและทดลองขับ C-Class ซี แอล เอส สองร้อยห้าสิบ ซี ดี ไอ และ E-Class โฉมใหม่ ทั้งคูเป้และซีดาน
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
กับราคาที่ท้าให้ลองวันนี้ที่โชว์รูม
นี่คือชีวิต นี่คือความฝัน กับสิ่งที่วาดหวังที่กำลังรอคอย หยุดนิ่งชีวิต แดดดินแห้งแล้งกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแสนยากแค้นทุกตรงแต่ที่บนฟากฟ้า ยังคงมีเรื่องราวพ่อเปลี่ยน
ฝนหลวง น้ำพระราชหฤทัยคืนชีวิตให้คนไทยทุกคน โดย East Water Group
ครับผู้ชมครับเรากลับมากลับมากันที่ข่าวแรกเลยนะเมจิ
ค่ะ
เมจิจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เราได้ยินแต่เรียกร้องเสียงประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตยในตะวันออกกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยมันเลยเงียบไปเลย แต่ตอนนี้ปะทุขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้วนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมกลุ่มติดอาวุธของปาเลสไตน์เนี่ยเขาบอกเข้าไปโจมตีเรียกว่าไปกราดยิงผู้คนของชาวอิสราเอลทางตอนใต้ของอิสราเอลก็คือฉนวนกาซาหรือกาซาสตริปที่เราเรียกกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อิสราเอลก็ตอบโต้ทันทีนะครับ ก็มีการทำ air strike มีการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง คนชาวปาเลสไตน์ก็เสียชีวิตไปเยอะเหมือนกันก็เป็นการแก้แค้นนะ
ค่ะ
เป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเนี่ยก็ทำให้เกิดว่าทาง กลุ่มที่เจรจาสันติภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปก็ดีนะครับสหประชาชาติ ยู เอ็น รวมถึงสหรัฐและรัสเซียด้วยเข้ามาช่วยเจรจาเพื่อให้ยุติตรงนี้แล้วก็ให้ใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงสมาชิก ของกลุ่มสหภาพ อาหรับ ยี่สิบสอง ประเทศด้วยกันก็เรียกประชุมฉุกเฉินและกล่าวประณามอิสราเอลแน่นอนเขาพวกเขาเขาก็ต้องนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กล่าวประณามอิสราเอลแต่จริงๆแล้วเป็นการที่ว่า ปาเลสไตน์ ปะทุเรื่องนี้ขึ้นก่อนแล้วก็อิสราเอลก็เป็นการตอบโต้
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับนายเอฮุดบารักเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็มาแสดงความเสียใจเนื่องจากว่ามีตำรวจอียิปต์ในการที่ประชุมระหว่างที่ไคโรเนี่ยที่เมืองหลวงของอียิปต์เนี่ยตำรวจอียิปต์เสียชีวิตไปด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง สามฝ่ายเลย อียิปต์ก็เข้ามาเกี่ยวอีกนะครับก็เป็นเรื่องของเอ่อ
ใช่ ค่ะ
การเรียกร้องตะวันออกกลางไม่พอตอนนี้อิสราเอลปาเลสไตน์กลับมารบกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เกิดนะเพราะว่ามันเป็นความวุ่นวายที่
ก็ วุ่นวายหลายฝ่ายใช่ค่ะ
ไม่จบสิ้นในตะวันออกกลางด้วยอืม
รวมถึงประชาชนนะคะ อีกหลายๆคนที่แบบไม่รู้เรื่อง
แล้วเรารู้ใช่ไหมว่าตะวันออกกลางนี่มีน้ำมันมากที่สุดถ้าการส่งส่งน้ำมันมีปัญหาเนี่ย
ใช่ค่ะ อย่านะคะที่ฉัน
โอ้โหเราเราจะต้องใช้เงินแพงขึ้นอีกอืมแน่นอนอืม
<laughs> เราเราอาจจะสะเทือนกันเกิดขึ้น ก็ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยก็คือยังร้อนระอุยังยังสรุปไม่ได้แหละ
อืม
ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงนะคะ รู้ทันเหตุกับคุณวีนากันเลยค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โหดเหี้ยมมากนะคะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้มาที่มูลนิธิปวีณาบอกว่าเป็นแม่ของคุณเอซึ่ง โดนแฟนเก่า ฟันแขนทั้งสองข้าง เรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณเอเนี่ยเขาเป็นช่างทำผม แล้วก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคนไทยเนี่ยนะคะ ก็อยู่กินกันหลายปี แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ทำงานทำการอะไรเลย แถมยังไถเงิน คุณเอเนี่ยตลอดเวลาจนคุณเอนี่ทนไม่ไหวก็จึงขอเลิกก็เลิกกันไปหลายปีแล้วคุณเอก็ได้ไปพบกับผู้ชายคนใหม่เป็นชาวอังกฤษ แล้วก็ตั้งใจกันว่าเดือนหน้าเนี่ยจะไปแต่งงานกันนะคะระหว่างที่เขาไปทานอาหารกันแล้วก็เดินทางกลับไปที่พักเขาก็ได้สังเกตเห็นเอ๊ะใครสะกดรอยตามพอเขาหันไปทีก็บอกว่าเป็นแฟนเก่าเขาถือมีดดาบยาวมากเลยแล้วก็ฟันเข้าตัวเขาเลยซึ่งเขาก็เอาแขนรับทั้งสองข้างปรากฏว่าแขนจึง ข้างหนึ่งนะคะก็เกือบหลุดและทั้งร่องแร่งและอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ผู้ชายคนนี้โหดเหี้ยมมากค่ะจับแขนของเขาได้นะคะที่จะขาดร่องแร่งเนี่ยฟันซ้ำเข้าไป จนกระทั่งแขนข้างซ้ายเขาเนี่ยขาดออกจากกันเลย แล้วก็เอาแขนนั้นนะวิ่งหนีไปตัวฉันเองเนี่ยก็ได้ประสานกับทางตำรวจนะคะก็คือท่าน ผู้กำกับ สนสภ.คูคตเนี่ยซึ่งเขาก็ได้ดำเนินการติดตามผู้ชายคนนี้นะคะสองสามวันเท่านั้นก็สามารถจับกุมตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้ก็รับสารภาพทุกอย่างเขาก็ถามว่า แล้วมือเนี่ยนะคะที่วิ่งหนีแล้วเอามือไปด้วยเนี่ยไปทิ้งไว้ที่ไหน ก็ปรากฏว่าไปทิ้งไว้คลอง หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งน้องเอคนนี้เขาก็ มี งานก็คือการทำผม น่าสงสารมากนะคะว่าเขาก็ขาดโอกาสตรงนั้นและเขาก็ต้องดูแลเลี้ยงดูครอบครัวด้วย ทางมูลนิธิปวีณาก็ได้ประสานงานกับกระทรวงยุติธรรมซึ่งก็จะขอเงินส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือในครอบครัวเขาและในขณะเดียวกันก็ประสานงานกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อจะเข้าไปดูช่วยเหลือครอบครัวเขาเช่นเดียวกันนะคะแต่ทั้งนี้ยังไม่พอก็หลังจากนี้ไปเนี่ยทางมูลนิธิปวีณาก็จะเข้าไปดูว่าเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร แล้วก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องเอ่อการความเป็นอยู่ก็ดีหรือว่า เขาอาจจะให้โอกาสการทำงานของเขาด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้หญิงทุกคนนะคะเตือนภัยว่าถ้าเกิดมีผู้ชายที่จะมารักเราหรือจะมาเป็นคู่รักอะไรต่างๆเนี่ยจะมาคบกับเราเนี่ยก็ขอให้ ให้ดูเขาให้ดีๆนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูประวัติเขาด้วยค่ะมิฉะนั้นก็จะเกิดภัยเช่นนี้
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน
สิ่งที่คุณไม่คาดคิด มันยังไม่ไปไหน วันนี้ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง ที่ห้างแว่นท็อปเจริญถึง สามสิบ กันยายนนี้
ที่นี่ My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นความอบอุ่นที่เรียบง่าย ทุกพื้นที่มอบความสุขและตอบรับทุกความต้องการของคุณทำให้ความหมายของบ้านดูยิ่งใหญ่ขึ้น ที่นี่ไม่เป็นเพียงบ้าน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณบนทำเลแห่งอนาคต My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่หนึ่ง ราคาเริ่มต้น สองล้านหกแสนบาท โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่งในโครงการคุณภาพจาก Everland
ครับชมรู้ทันเหตุกับคุณปวีณาไปแล้วนะครับเพราะนั้นหนังสือคนใกล้ร้ายกว่าที่คิดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ถ้าคุณผู้ชมสนใจและรายได้ส่วนหนึ่งนั้นเราจะนำไปช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่รอความช่วยอีกมากเลยไม่จริงอืม
ค่ะแหมเดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรู้แล้วเนี่ยก็จะตกใจไม่แพ้ข่าวคุณปวีณาเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าแม่จิได้ข้อมูลมาจาก เอ แบค Poll นะคะ คือก็ดำเนินโครงการวิจัยเรื่องของเด็กและเยาวชนเนี่ยใช้ยาเสพติดนะคะ
อ่าอืม
แล้วก็แนวทางแก้ไข อันนี้เนี่ยแม่จิต้องชี้แจงก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยค่ะเราดำเนินการระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ อืม อืม อืม
จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ตัวอย่างค่ะ
อืม
ก็เลือกจากแบ่งกลุ่มแล้วก็เชิงชั้นภูมิหลายชั้นอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะ ก็บวกลบร้อยละเจ็ดค่ะ
อืม
ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจคืออยู่ตรงนี้ว่าเด็กและเยาวชนไทยในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะคะ ใช้ยาเสพติดจำนวนมาก
โอ้โหนะ
อันนี้คือไม่รวมนะคะเหล้า
อืม
แล้วก็บุหรี่อีกแต่มีอยู่มากถึง
อืม
สองแสนสองพันสามร้อยเก้าสิบสองคน
ก็คือยาเสพติดที่ให้โทษทั้งหลายแหละอืมอืม
นี่เฉพาะยาเสพติดอย่างเดียวซึ่งไม่รวมอันอื่นเลยคือถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะมากเพราะมันคือแค่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ
โอ้ นะ อืม อืม
และก็ยังมีการขายบริการทางเพศของกลุ่มอายุนี้อีก
โอ้ อืม
ซึ่ง ทะลุเลยหลักแสนไปแล้วอะ
อืม นะ นี่เราจะเห็นว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมันลุกลาม
น้อยมันสิ ค่ะ
ไปถึงเรื่องของการค้าประเวณี
ใช
นะอาช่ญากรรมทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยพวกที่ทำเนี่ยถือว่าบาปจริงๆนะครับเพราะทำร้ายคนเรียกว่าฆ่าคนทั้งเป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีล้ำเลิศมีคุณค่ามหาศาลที่ทำให้รัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาจัดการกับปัญหานี้อย่างเด็ดขาดให้ต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะต้องต้องเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
เหมือนไฟป่าเนี่ยต้องหยุดให้ได้นะครับเพราะนั้นมันจะเป็นไม่งั้นก็จะเป็นปัญหาและข้อมูลตรงนี้ก็ตรงใกล้เคียงกับมูลนิธิปวีณา
ใช่ค่ะ
หงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเมจิ
ใช่ค่ะ
เด็กที่ถูกมีทั้งถูกล่อลวงไป
ค่ะ
และที่เรียกว่าสมยอมเต็มใจ
ค่ะค่ะ
ก็อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีเช่นกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะมีการกำหนดการแก้ไขนะคะที่ว่าน่าจะทำอันต่อไปนี้นะคะก็คือข้อหนึ่งเนี่ยคือสร้างเครือข่ายนะคะทางสังคมออนไลน์ให้เข้าถึงจุดความสนใจของคนอะไรเงี้ยมากขึ้นก็คือเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะคือเป็นข้อมูลนะคะที่เราจะแจ้งข่าวสารไปกับ
อืม อืม ครับ ครับ อืม โอ้นี่ใช่เลยอืม เนี่ยสำคัญมาก ครับ ครับ
กลุ่มประชาชนเนี่ยนะคะก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยข้อสองเนี่ยคือต้องมีการตรวจค้นขั้นใหญ่คือคือตรวจค้นนี่คือทั้งชุมชนนะคะแล้วก็รวมถึงโรงเรียนด้วย
ครับ อืม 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 อ่า
ซึ่งไปดูว่าต้นตอจริงๆน่ะมันอยู่ที่ไหน
อืม
ชุมชนหรือเปล่าหรือที่โรงเรียนหรือเปล่า
อืม ครับ
มันจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทุกฝ่ายอะค่ะมีว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนนะคะ
อืม ครับ
ที่เราจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปคือจะไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะบอกเลยว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องมีการบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูนะคะผู้ที่เสพไป
อืม ครับ อ่า ครับ
เราจะต้องติดตามไปเลยค่ะห้าปีว่าห้าปีเนี่ยเขากลับมาเป็นคนดีไหมหรือกลับไปเสพอีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อ่า อืม โอ้นี้จะสอบรับเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งว่าโครงการ โรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
เป็นท่านวิชามาคุณเนี่ยที่เป็นกรรมการปปชปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ที่เริ่มโครงการนี้ท่านฝังตัวเข้าไปเรียนรู้พวกทำไมสาเหตุของคนติดยาและการที่จะบำบัดทำยังไง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาสร้างโรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติเข้าใจว่าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นการบำบัดจริงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและหลายรัฐบาลก็พยายามที่จะสอดรับกับโครงการดีๆอย่างนี้
อืม
เพราะท่านวิชามาคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ รู้เข้าใจถึงปัญหาอย่างถ่องแท้เลย
อ๋อดีจังเลย
และเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกนี้อย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามทำแล้วต้องให้เกิดความต่อเนื่องเพื่อที่จะหยุดปัญหาเนี่ยไม่ใช่ทำแบบไฟไม่ฟางนะครับไม่ใช่ตามกระแสต้องทำอะไรเป็นโครงการที่มีความต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงจะแก้ปัญหาได้อย่างเรียกว่า เบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบอกทั้งปราบและปรามป้องกันและปราบปรามยาเสพติดต้องป้องด้วย
ใช่ ค่ะ
เพราะนั้นอะไรที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้จุดชนวนเกิดเนี่ยต้องไปป้องตรงนั้นด้วยเรียกว่าเครือข่ายสังคมเนี่ยมีแล้วเนี่ยมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมี Twitter แล้วเนี่ยมี Facebook แล้วเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่โอกาสที่จะปิดกั้น ยากเพราะนั้นเครือข่ายสังคมเราสามารถสร้างได้อย่างมีพลังและรวดเร็วและเพิ่มเป็นทวีคูณ
จริง
ไม่งั้นเหตุการณ์ในตะวันออกกลางคงไม่เป็นการล้มพวกกลุ่มเผด็จการได้มากมายได้รวดเร็วขนาดนี้และรัฐบาลสมัยใหม่ก็ใช้ตรงนี้
ๆค่ะ
นะครับเรียกความนิยมหรือการแสดงผลงานหรือเป็นการบอกว่าเรารัฐบาลจะทำอะไรให้กับประชาชนรับทราบ
ค่ะ
เพราะจริงแล้วเนี่ยมาถึงเรื่องเผด็จการเรื่อง
ค่ะ
มัวมากาดาฟีเนี่ยล่าสุดเนี่ย เขาเรียกว่ากาดาฟี compound เราไม่ใช่เรียก palace นะก็ถือว่าเป็นเป็นผู้นำธรรมดาไม่ได้มีเป็นไม่ได้เป็นเจ้าไม่เป็นราชวงศ์ก็ใช้ว่าภาษาเขาเรียกกาดาฟี
ค่ะ
compound นี่ตอนนี้ถูกยึดไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็เลยเรื่องที่ว่าหลังจากที่ต่อสู้มาหกเดือน โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นเป็นเครือข่ายที่มีอิทธิพลมากนะครับเพราะนั้นกลุ่ม
ค่ะ
Rebels ก็ Rebel Forces ของที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกาดาฟีเนี่ย พยายามที่จะจัดการกับปัญหาตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าล่าสุดเนี่ยก็จับทายาทของกาดาฟีรวมถึงลูกชายได้เข้าใจว่า สองถึงสาม คน แต่ตัวกาดาฟีเนี่ย
ค่ะ
ทาง ซี เอ็น เอ็น News ก็บอกเลยว่า his whereabouts is unknown หมายถึงว่าไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับยังไม่เห็นตัวกาดาฟีไม่เห็นแม้แต่เงา
อืม ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องเป็นการไล่ล่าตัว แต่ไม่แน่หลังจากข่าวนี้ไปอาจจะจับตัวกาดาฟีแล้วได้แล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เห็นไหมเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทูนิเซียเยเมนนะ อียิปต์ และก็ซีเรียก็กำลังจะตามมาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องไม่เอาผู้นำเผด็จการเพราะอะไรที่ไปทำที่ได้ฝืนความรู้สึกของประชาชนเป็นล้านเป็นล้านล้านคนเนี่ยมันยากที่จะต่อต้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
คืออยู่อำนาจมาสี่สิบสองปีเนี่ยต้องพออย่าไปยึดติดกับอำนาจ เพราะถ้ายึดติดอำนาจแล้วเนี่ยเสวยสุขเกินไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่ยอมลงเนี่ยท้ายที่สุดก็ถูกประชาชนเนี่ยลุมสกรรมแล้วต้องลงท้ายที่สุด และไม่เราจะเห็นได้ในประวัติศาสตร์หรือปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ในตะวันออกกลางไม่มีผู้นำคนไหนที่จะต่อต้านประชาชนไปได้ระยะยาวเลยท้ายที่สุดนะครับกาดาฟีควบคุมอำนาจเผด็จการมา
ค่ะ
สี่สิบสอง ปีก็ต้องเรียกว่าอำนาจทั้งหมดที่เคยเสวยสุขก็ต้องเป็นอันตรธานหายไปนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นกฎแห่งกรรมครับไม่ใช่
ค่ะเขาก็แหมประชาชนนะคะหลายคนนะคะที่ถูกกดขี่ข่มเหงมานานตอนนี้เขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองและสุดท้ายเขาก็ได้สิ่งนั้นนะคะก็จะบอกว่า
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเรื่องของประชาธิปไตยถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่กันด้วยความสงบสุขค่ะ
อืม อืม ครับ จริงๆเนี่ยเรามีข้อมูลกับกาดาฟีนะว่าเกิดเติบโตมาอย่างไรและทำให้เขาทำไมเขาถึงไปสู่ ไอ้ความเป็นเผด็จการตอนนี้อืม
ค่ะ
เขาปลดแอกประเทศของเขาเนี่ยจาก ผู้นำ ของของสหภาพยุโรปหนึ่งในในสหภาพยุโรปนะครับเข้าใจว่าอังกฤษนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเขาเพื่อที่จะทำให้ลิเบียเนี่ยเกิดประชาธิปไตยปรากฏว่าขึ้นมาแล้วก็มา
ค่ะ
เสพสุขอำนาจจนเคยชินเลยไม่ยอมลง
อืมค่ะ
ท้ายที่สุดประชาชนต้องขับไล่
ค่ะมากันที่ข่าวต่อไปเลยค่ะคุณเทพสิทธิ์ทราบไหมคะว่าขณะนี้ประชากรบนโลกของเราใบนี้นะคะ
อ่า อืม
เกือบ เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย
เลอ อืม
แต่ที่น่าตกใจคือศูนย์ประชากรศึกษาแห่งชาตินะคะเวียดนามนะคะคาดการณ์ว่าภายในปี
อืม ครับ
สองพันห้าสิบ นะคะประชากรเนี่ย
อืม
จะเพิ่มเป็น เก้าพันหกร้อย
โอ้โห
ล้านคนเยอะมากแต่ว่าประชากรของประชากรของประเทศอินเดียนะคะ
อืมอืมอืม อีกสี่สิบปีจากเนี้ย
จะแซงจีน
อืม
ซึ่งบอกว่าแน่นอนด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าในอนาคตและปัจจุบันนี้นะคะประชากรที่อยู่ในวัยสูงอายุนี่มีมากขึ้นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนนี้มีวิวัฒนาการทางการแพทย์
อืม ครับ อ่า
ก็ตามขึ้นมาเรื่อยๆแสดงว่าจะต้องมีอายุถึง ตอนแรกถ้า
เรียกว่าคนจะอายุยืนขึ้นว่างั้นเนี่ยใช่ไหม
ห้าร้อยปีเนี่ยเราก็รู้สึกแบบได้ยินกันมาพอสมควรแล้วถ้าเกิด
อ่า
แตะที่ร้อยห้าสิบปีนี่โดยเฉลี่ยหนูว่า
โอ้โห
เป็นเรื่องปกติแล้วนะเพราะว่ามีวิวัฒนาการมามากมายทำให้คนไม่แก่ทำให้คนแข็งแรง
อืมอืม อืม อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่คืออีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยเขาก็เรียกว่าทฤษฎีขนาดของประชากรที่เหมาะสมเนี่ยคือประเทศที่มีทวีปที่มีพื้นที่มากเนี่ยเขาว่าทรัพยากรก็จะมากความอุดมสมบูรณ์ก็จะมากเช่นกัน
อืม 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 อืม
ก็ทำให้มีประเทศที่แบบพื้นที่น้อยก็จะขาดแคลนทรัพยากรนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะมีบุตร
อืม อ่า
ตรงนี้นะคะ
ยังโชคดีนะเนี่ยไม่งั้นประชากรเราป่านนี้ถึงหมื่นล้านแล้วอาจจะถึงเจ็ดแปดพันล้านแล้วล่ะถ้าตอนนั้นจีนเนี่ยตอนที่ปิดประเทศเนี่ยหนึ่งเก้าสี่เก้าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่คุมไม่เร่งนโยบายคุมกำเนิดเพราะเขาจะให้คนเดียวบุตรชาย
ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็จะไม่ให้สิทธิพิเศษอะไรเลยเนี่ย
อ๋อ อะ
ก็ก็ช่วยได้ในระยะหนึ่งนะห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ตอนนี้นี่จีนเองกลับเร่งให้มีบุตรแล้ว
ใช่ เป็นเพราะว่าปีหน้าปีมังกรหรือเปล่า
อ่า อืมไม่รู้แต่ว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลอ่ะ
แต่ว่ามีเพื่อนแว่วๆมาที่เขาจะต้องตั้งครรภ์ในในปีนี้นะคะ
อืม อ่า
เพราะว่าปีหน้าปีมังกรเพราะเพื่อนเป็นคนจีน
อืม
แล้วก็ใช่ก็อาจจะจริงได้นะ
อ่า ให้สิทธิพิเศษอะไรมากมายเลย
แต่ที่สำคัญคือติดด้วยเพราะบางคนเขาอยากตั้งใจจะมีแต่ก็ไม่มีนะคะแต่นี่แหละคู่ติดโดยพร้อมเพรียงกันก็ยินดีด้วย
อืม เออ เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วเทคโนโลยีมันดีมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ในการช่วยผู้ที่ที่มีบุตรยากนะแม้แต่เมืองไทยก็มีอยู่หลายสถาบันที่ดูแลเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะ
ทำกิ๊บเก๋อะไรพวกนี้ยเดี๋ยวจะรู้จักกันนะอ่าอืม
<laughs> ใช่ค่ะทำคิวนะคะ
เออ อ่ะนี่ไม่จีบไปเรื่องอะไร
ก็ไป ข่าวต่างประเทศกันมามากแล้วคราวนี้มาข่าวในเมืองไทยบ้านเราใกล้ตัวใกล้ไม่ใช่ใกล้ตัวคุณผู้ชมนะคะใกล้ตัวดิฉันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าตอนนี้มีข่าวอัปเดตอะไรมาในวงการบันเทิง
อ่า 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 ก็เจอฉันก็ถูกข่าวดาราสิ
ดาราดาราจะบอกว่าเรื่องชาวบ้านเป็นหน้าที่ของเราค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะนำข่าวดารามาให้คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่าไปชมเลยครับ
กลับมาจากมาเลเซียแล้วหลังจากอกหักครั้งใหญ่สำหรับสาวโอเด็ตแล้วกับหนุ่มบอลภราดรนั้นจะมีลมพัดหวนอีกหรือไม่นั้นเราไปฟังเธอชี้แจงกันค่ะ
บ้านจริงๆแล้วเพิ่งกลับมาเมืองไทยเองค่ะ คืออย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าเดี๋ยวย้ายไปอยู่มาเลมา ก็ไปอยู่ เค แอล มาปีกับอีกเจ็ดเดือน แล้วก็ตอนนี้ย้ายกลับมาเมืองไทยแล้วเพิ่งกลับมาได้สามวัน ก็คือจะย้ายกลับมาที่นี่ถาวรแล้วค่ะ ไม่อยู่มาเลแล้ว ตอนนี้ก็คงทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะตราบเท่าที่ยังมีคนจ้าง <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ก็อาจจะเปิดบริษัทใหม่ที่เมืองไทย เพราะตอนนี้คิดว่าจะวางแผนจะอยู่ในเมืองไทยระยะยาวแล้วก็คือหนูทราบว่าเขาโสดมานานแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาหย่ากันอะไรเงี้ยหนูก็ก็ดูติดตามผลงานเขาทางทีวีอะค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับหนูแน่นอน ไม่ได้คุยกันไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลิกแล้วเลิกเลย แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้ว เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันแล้วคุยกันรู้เรื่องมากกว่าตอนเป็นแฟนกันอะ
งานเข้าอีกแล้วสำหรับละครเรื่องใหม่ของสาวพิงกี้ที่ได้ร่วมเล่นกับสาวธัญญายืนยันตัวเองเป็นนักแสดงรับได้ทุกบทและแม้เป็นละครทางช่องเคเบิลก็ไม่ซีเรียสจ้า
ตอนแรกที่ที่รับเล่นนะคะก็เอ่อทาง อาร์ เอส ติดต่อไปแล้วก็ เขาคือตอนแรกบอกทางประกายแสดก็คือไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไร เอ่อแล้วก็พอรับไปเนี่ยพี่ชูก็บอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ทำมาหลายเวอร์ชันมากก็คือมีประมาณสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เราก็เลยบอกโอเคน่าสนใจเพราะว่าอ่านบทแล้วมันก็ คือคือการที่กี้อยู่วงการแสดงมาประมาณสิบแปดปีอะค่ะมันก็เหมือนกับว่าเราโตแล้วแล้วก็อาชีพเราคือนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากี้จะทำอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราได้รับบทท้าทายแล้วก็ เอ่อได้รับการกลั่นกรองมาจากผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็โอเคเขาเขาน่าจะให้เอ่อทุกอย่างออกมาดีเพราะฉะนั้นกี้ก็รับเล่นแต่พอตอนหลังมารู้ว่ามันเอ่อเขาเรียกว่ามีมีพี่เขาเล่นนะคะเราก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เราก็เป็นนักแสดงเนาะเพราะว่าปีเอ่อมันเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยค่ะแล้วก็บทอะไรอย่างเงี้ยทิศทางที่เขาจะกำหนดเนี่ยก็คือพี่ชูเนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดแล้วเราก็เล่นตามทิศทางที่พี่พี่ชูบอกค่ะถือว่ามันเป็นทางเลือกใหม่อะค่ะแล้วมันเป็นคือทุกคนก็ติดติดจอแล้วอะตอนนี้บ้านเราก็ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ ต่อไปในอนาคตมันจะเป็นทางเลือกที่ใหญ่แล้วมันจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆซึ่งซึ่งเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเคเบิลแล้วแบบมันมันมันเป็นอะไรอะค่ะก็คือมันเป็นเป็นค่ายแล้วก็มันก็เป็นเป็นอะไรที่เอ่อนำเสนอให้คนดูเหมือนกันแล้วก็ เอ่อในอนาคตอะค่ะก็จะมีค่ายปกติเหมือนกันธรรมดาช่องธรรมดาที่กี้เอ่อกำลังคุยอะค่ะ
เปิดตัวออกงานกันเป็นครั้งแรก ไปชมภาพคู่รักของวงการ สาวยิปซีกับหนุ่มปั้นจั่น พูดถึงความรักของเขาทั้งสอง ว่าจะสวีทกันขนาดไหน เราไปชมกันค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดตัว แต่ว่ามาเชียร์เพื่อนไง ที่จริงวันนี้ก็ถือเป็นเอ่อเอ่อเป็นวันที่มาทำ activity ร่วมกันด้วยมาดูคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก่อนเมื่อก่อนก็ดีค่ะ แต่ก็มีช่วงหนึ่งเขาก็คงงงๆอะไรของเขา ซึ่งหนูก็ไม่ได้ถามผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปแบบกลับมาแล้วอะไรเลยมันดีขึ้นแล้วมันก็ยังดีมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้มันก็โอเคอะค่ะ เราก็ต้องคนเรามันต้องให้โอกาสกันแต่ให้ครั้งเดียวพอ
มาก็ชมข่าวทีวีพูลไลฟ์นะเรื่องราวใกล้ตัวกับกับเมจินะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่ทุกคนชอบเรื่องของบันเทิงเรื่องของ
ถูกต้องค่ะ
gossip เรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้เนี่ยแต่เรื่องตัวเองไม่ค่อยชอบนะ
ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
เอาละครับต้องขอขอบคุณทีวีพูลไลฟ์ครับพี่ติ๋มคุณพันธิพาสกุลชัยที่เอื้อเฟื้อทั้งภาพและเสียงนะครับซึ่งถือว่าเราก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกันเขาต่อเรื่องข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงมีข่าวมาจากสถาบันพระปกเกล้าท่านนายกสมาคมคุณมหานพเดชวิทักษ์นะครับขอเชิญท่านผู้ฟังผู้ชมเนี่ยร่วมชมคอนร่วมชมคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติเพลงรักแห่งแผ่นดินเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับคอนเสิร์ตนี้ก็จะเริ่ม ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปคือบ่ายสองโมงในวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน ที่ราชกรีฑาสโมสรหรือสปอร์ตคลับที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับเป็นความร่วมมือกับสองสถาบันยักษ์ก็คือสมาคมสถาบันพระปกเกล้ารวมถึงกับราชกรีฑาสโมสรและมีศิลปินแห่งชาติสองท่านด้วยกันคุณสุเทพวงศ์กำแหงคุณชรินทร์นันทนาครนอกนั้นยังมีศิลปินรับเชิญอย่างคุณรวิวรรณจินดาและคุณสิรินทรานิยากรด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ทั้งนี้จะนำรายได้ทั้งหมดขึ้นทูลเกล้าโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะครับ แล้วก็คุณวิเชียรอุปไพศาลชุดไพศาลอุปนายกก็เป็นผู้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาครับก็เชิญชวนผู้ที่ชมผู้ที่เป็นเกี่ยวเนื่องผู้ที่มีความผูกพันกับสถาบันพระปกเกล้านะครับหรือศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ไปร่วมกันชมคอนเสิร์ตและเป็นการทำกุศลเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็นำรายได้ทั้งหมดขึ้นทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านด้วยครับ
ค่ะ ถ้าไงก็ไปชมกันนะคะ
อืม ครับ
วันนี้นะคะเมจิและคุณเทพสิทธิ์ก็เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าไงเราขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ